แหมคุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ามะเดี่ยวของเราเนี่ยนะคะ จะรักแมวแบบสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราต้องมีกำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ นี่ดูนี่น้องปิมมาให้กำลังใจคุณแม่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ช่างเขาเถอะพี่ยงคะเราทำกันต่อเถอะค่ะ นี่น้องแมวอัดกระดาษของเรานี่แห้งแล้วนะคะ เราทำไงต่อคะ
แกะออกมาเลยค่ะ
แกะออกมา ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะทากาว
ทากาวตรงไหนคะ
ทากาว รอบตัวแมวค่ะ
ขอบเหรอคะ ประกบอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ก็รอจนกระทั่งกาวแห้ง ถูกไหมคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็นั่งรอกาวแห้ง กาวแห้งแล้วเรียบร้อยค่ะแห้งเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะพี่
เก็บขอบอันนี้ให้เรียบนิดนึง
เก็บขอบให้เรียบจริงๆถ้าเราไม่ใช่คัตเตอร์เราออกกรรไกรอย่างนี้ก็ไม่ได้เนอะ
ไม่ได้ค่ะ
ถามทำไม ตอนนี้นะคะก็ตัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องเมียวเหมียวเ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 มียวมาแล้วเราทำอะไรต่อคะพี่
เราจะเอาตัวนี้ไปทาสีโป๊
ทาสีโป๊
ตอนนี้ตอนนี้ texture มันแบบไม่เป็นขรุขระ
ไม่ อือไม่เรียบทาไปเลย
ทาอะไรค่ะ
อันนี้คือสีอะไรอะคะพี่
เป็นสีโป๊เหมือนโป๊ผนังบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เราก็ต้องทาจนทั่วนะคะพอทาทั่วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะต้องไปรอให้แห้งอีกทีหนึ่งพอแห้งเสร็จแล้วก็
ค่ะแล้วก็ เอากระดาษทรายขัดให้จนเรียบเลยค่ะ
กระดาษทรายขัดจนเรียบนะคะหนูฝากหน่อยนะคะพอขัดจนเรียบปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้น้องแมวสีขาวนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็กำลังจะลงมือทาสีกันแล้วนะคะเราจะต้องใช้สีอะไรอะคะ
ก็ใช้สีอะคริลิกสีมันจะมีความเงาในตัวนิดนึงอะค่ะ
อันนี้เราผสมสีชมพูไปแล้วนะคะก็คือการเกิดจากผสมระหว่างสีขาวสีแดงนะคะคุณผู้ชมฮะ
Maybe I need some rehab, or maybe just need some sleep. I got a sick obsession, I'm seeing it in my dreams. I'm looking down every
ต่อไปเราทำอะไรกันต่อคะพี่ยง
เราจะทำลายหน้าแมวตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ
Listen, high, I'm in love with this song, so just
ทาสีลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายละเราจะทำอะไรต่อคะพี่
เคลือบยูนิเทนนะคะ
ยูนิเทนนี้ก็คือสารเคลือบเงา
ใช่
I can't forget just how bad it gets when I'm counting on my teeth. But if I wait for a holiday, could it stop my fear? To go away on a summer's day never seems so clear.
แมวเมียวเมียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะวิธีการทำนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะแล้วสาก็จะนำน้องแมวเหมียวเหมียวน่ารักแบบนี้นะคะ ไปขายแล้วก็นำรายได้ที่ได้ทั้งหมดนี้นะคะ มอบให้กับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรค่ะถ้าหากว่าใครที่สนใจผลงานทั้งหมดของพี่ยงเนี่ยนะคะ สามารถจะไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะพี่
ก็เข้าไปดูที่ and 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 dot blogspot dot com อะค่ะ แล้วก็ร้าน
ค่ะ
Eco Shop ที่ Digital Gateway
เอาละค่ะ วันนี้เวลาของสาแล้วก็น้องไอติมก็หมดลงแล้วละค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ สาคงต้องขอขอบคุณร้านกาแฟที่นั่งสบายแบบนี้นะคะ พร้อมกับกาแฟอร่อยๆ แล้วก็น้ำผลไม้แสนสดชื่นค่ะ ที่ร้าน C Cup Coffee ค่ะ คอนโดลุมพินีวิวศูนย์วัฒนธรรมนั่นเองค่ะ วันนี้สาและน้องไอติมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วติม
ปิดท้ายกับข่าวความเคลื่อนไหวของน้องหมาดำเฉาก๊วย ที่คราวนี้พาเพื่อนๆมารวมอยู่ในหนังสือ Doggy Doggy เล่มสามค่ะ ครั้งนี้น้องเฉาก๊วยและผองเพื่อน รวมเรื่องราวและความสนุกปนมุกขำไว้เต็มเล่ม สนใจสามารถติดตามและสั่งซื้อได้ที่สาธิตา ศูนย์สอง แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ
แค่ไหนที่มีเธออยู่ตรงนี้โชคดีแค่ไหนที่รักเธอได้ทั้งใจ รักเธอไม่เหมือนใครใครรักเธอคือรักหมดใจ จะไม่มีสิ่งใดมาทดแทนกันฉันมีความสุขที่ได้รักเธอ